สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด พระองค์เจ้าติ๊ดเฝ้ากรมพระศรีสวางควัฒนทูลเกล้าถวายเค้กเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม เพจเฟซบุ๊กโครงการเกษตรอาทิตยาธรเผยแพร่ข้อความระบุว่า วันที่ 3 กรกฎาคม 2564 พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ เสด็จไปเป็นการส่วนพระองค์ ไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เนื่องในวันคล้ายวันประสูติวันที่ 4 กรกฎาคม 2564 ณ ตำหนักทิพย์พิมาน อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา โอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ ได้ทูลเกล้าถวายเค้กช็อกโกแลต ซึ่งทรงทำเองแด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระยาศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ